เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Little Kitty Big City อีกครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่ 6 กันแล้วนะผมนะฮะจากรอบที่แล้วนะผมมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นนะฮะณจุดเกิดเหตุตรงนี้นี่เองนะฮะกำลังนวด <laughs> เฮ้ยหวัดดีเพื่อนนายกำลังทำอะไรอ่ะหวัดดีดูเหมือนว่านุชของคุณจะตุยไปแล้วหรือเปล่านะทุกอย่างโอเคไหมฮะ <laughs> ตุยไปแล้วด้วยนะเมย์ก็นอนเพลาขนาดนี้ดูไม่เหมือนตุยก็แปลกโอ้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะน้องสาวของฉันน่ะลามูเน่บินหนีออกไปนะสิน้องสาวลามูเน่เหรออุ้ยชื่อน่ารักจังจดแป๊บอันนี้ <laughs> น้องสาวที่ว่านี่น่าจะหมายถึงนกหรือป่ะบินหนีออกไปอ่ะน่าจะเป็นเรื่องใหญ่น่าดูเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงแมวเหงาก็ไม่ต้องสงสัยนะเนี่ย <laughs> แมวที่บ้านผมมันร้องเองอันนี้มันเก๋แล้วมันสติไม่ค่อยดี <laughs> อยู่ๆมันจะแหกปากร้องแหกปากร้องอันนี้ ข้ามไปแล้วกันนะน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะอันที่จริงอะนะอันนั้นน่ะเรื่องธรรมดาเลยละหลอนชอบบินออกไปข้างนอกอยู่แล้วอะแล้วหลอนก็จะกลับมาเองอะพร้อมกับเรื่องเล่ามากมายจากละแวกแถวนี้อะนะวันนี้ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยเลยอะถนนไม่มีรถวิ่งเพราะพวกนุชอะซ่อมท่อน้ำแตกกันอยู่อะอ๋อเพราะอย่างนั้นถนนก็เลยโล่งแล้วก็เปียกแฉะแบะอย่างนี้นี่เองอะหยีเรื่องหยีอะไม่ใช่ปัญหาหรอกนะปัญหาก็คือลาโมเน่ประกาศก้าวว่าหลอนจะออกไปบวกกับพวกแมวนี่สิ <laughs> ทำไมน้องดุร้ายเฮ้ยโอ้โหโอ้โหจริงหล่อนดูหนังเรื่องตกโต vs บอสเหมียวแบบมาราธอนนะสิเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะแล้วก็เอาแต่พูดเรื่องต่อสู้กับแมวนับตั้งแต่นั้นมาฉันก็คิดว่าหล่อนอยากจะเล่นต่อสู้เพราะงั้นก็เลยบอกว่าฉันจะเป็นบอสเหมียวเองถ้าหล่อนอยากจะเล่นเป็นตกโตแล้วก็นะแต่กลายเป็นว่าหล่อนน่ะอยากจะบวกกับแมวจริงๆอะสิแล้วคุณไม่ใช่แมวจริงๆเหรอฮะไม่ใช่สำหรับหล่อนนะฉันเป็นพี่ชายของหล่อนน่ะที่ยอมให้หล่อนชนะตอนที่เล่นเป็นตกโตอ่ะหล่อนบอกว่าต้องการต่อสู้ของจริงกับแมวจริงๆอ่ะฉันก็ว่าจะออกไปตามหาหล่อนอยู่นะแต่พอนุชของเราเห็นกรงเปล่าๆเข้าแล้วก็นั่นเลยนะแน่นิ่งไปเลย <laughs> ทั้งน้องสาวแล้วก็นุชนะต่างก็ต้องการฉันนะฉันจะเลือกใครได้อ่ะคุณไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกฮะยังไงผมสำรวจแถวนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปตามหาลามูเน่ให้นะโอ้จริงเหรองั้นก็ขอฝากเธอด้วยละกันนะได้เลยฮะแค่บอกผมมาว่าหล่อนหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเธอเห็นพวกนกสีฟ้าที่อยู่ตามถนนไหมล่ะหล่อนหน้าตาแบบนั้นเลยอ่ะแต่เป็นสีเหลืองสดแล้วก็ไวมากด้วยอ่ะถ้าเจอหล่อนแล้วผมต้องทำยังไงบ้างอะฮะเป็นคำถามที่ดีนะขอฉันคิดดูก่อนละกัน โอ้ช้าก่อนนั่นแหละแผนเด็ดเลยลามูเน่ไม่รู้จักเธอใช่ไหมเพราะงั้นหล่อนน่าจะคิดว่าเธอน่าจะเป็นแมวจริงๆอ่ะก็ผมเป็นแมวจริงๆอ่ะ <laughs> ใช่น้องเป็นแมวรวมถึงคุณก็ด้วยนะและถ้าเธอจับหล่อนได้แล้วก็ปล่อยให้เธอหลุดไปได้มันจะได้เหมือนกับว่าหล่อนเอาชนะบอสเหมียวจริงๆได้อ่ะหล่อนก็น่าจะพอใจแล้วล่ะเราก็ต้องแกล้งแพ้ป่ะฟังดูน่าสนุกจังละกันนะลามูเน่น่าเก่งมากนะเธอจะต้องทึ่งมากแน่ๆหล่อนชอบบินออกไปตามถนนน่ะด้านขวาของหน้าร้านเนี่ยแจ๋วผมจะพาลามูเน่กลับบ้านเดี๋ยว ผมหมายถึงตกโตไม่มีโอกาสเอาชนะบอสเหมียวได้อยู่แล้วขอบใจนะบอสเหมียว โอ้มาแล้วบอสเหมียวปะทะลามูเน่โอ้ยแล้วมีนกฟ้าบินอยู่ตรงเนี้ยแล้วนกแม่งเข้ามาได้ยังไง <laughs> อ๋อมันบินผ่านลอดหน้าต่างตรงนู้นไปอ๋อแสดงว่าน้องลามูเนะนี่ก็น่าจะบินเอ้ยนั่นไงน้องลามูเนะอยู่ข้างหน้านั่นเฮ้ยผมเห็นแล้วแล้วผมก็เห็นอะไรวิบวับอยู่ข้างบนด้วยแต่ตามหาน้องลามูเนะก่อนแล้วกันนะนี่ไงน้องลามูเนะอยู่นี่แล้วน้องก็บินไปตรงนู้นแล้ว โอ้โหแล้วบินซะสูงเลยลูกมาคุยกันก่อนเฮ้ยแล้วตอนนี้น้องลามูเนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย น้องลามูเนะหายน้องลูกเจี๊ยบหายอยู่หรืออยู่บนหัวแล้ววะอยู่ไหนอะเฮ้ยน้องลามูเนะหาย เฮ้ยอย่ามาจับเราเอ้ย อุ้ยโดนจับจนได้มาโถเอ้ยนี่เนชนเลยน่าจะ landing ลงแถวๆตรงนี้แหละดูจากระยะแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยชึบ ระยะนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคุบน้องลามูเนะเสร็จแล้วแน่สวบเขาให้โอ้ไม่นะบอสเหมียวบอสเหมียวขังราชาโต๊กโตไว้ในคุกกรงเล็บหรือนี่จะเป็นจุดจบของฮีโร่ผู้กล้ากันนะกา โถลูกข้าคือบอสเหมียวผู้ทำลายความหรรษายังไงล่ะโว้ชั่วร้ายซะไม่มีเลยอ่ะขอบใจนะข้าหมายถึงฮ่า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 โต๊กโตบีม โต๊กโตเตะ อะไรวะเนี่ยน้องเจ้าแพ้อีกแล้วบอสเหมียวช่างเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของโต๊กโตรอให้พี่รู้เรื่องนี้ก่อนเถอะ โอเคเสร็จแล้วเราต้องกลับไปคุยกับพี่แมวตัวเมื่อกี้ใช่ไหม น้องน่าจะกลับแล้วอันนี้ทางงั้นเดี๋ยวลองเข้าไปส่องดูดิไปส่ง quest ครับผมน้องกลับมาแล้วนี่ไงน้องกลับมาเข้ากรงแล้วบอสเหมียวเจ้ามาที่นี่เพื่อประลองกับข้าเหรอก็น่าสนใจนะแต่ตอนนี้ฉันไม่อยู่เวลาปฏิบัติหน้าที่น่ะเอานี้ละกันโอ้สวัสดีแมวแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย หรือเธอจะเป็นบอสเหมียวผู้โด่งดังกันนะใช่แล้วคุณแมวแปลกหน้าท่านนั้นน่ะฉันคือบอสเหมียวฉันเองแหละแต่ตอนเนี้ยฉันถูกปลดมาเป็นรองบอสเหมียวแล้วอ่ะเอานี้ละกันถูกปลดจากตำแหน่งแล้วละกันนะอันนี้มาเป็นรองบอสแทน รองบอสอย่างนั้นเหรอน้องสาวของฉันเล่าเรื่องการต่อสู้อันดุเดือดให้ฟังแล้วนะน่าเสียดายที่ฉันไม่มีโอกาสได้เห็นมันน่ะไม่เป็นไรยิ่งมีพยานรู้เห็นน้อยยิ่งดีเช่นนั้นเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจฉันจะสอนอีโมติคอนสบายๆให้กับเธอแล้วกันนะอะไรอะท่านวด ท่านวดแมวเหมียวจะนวดตรงไหนก็ดีไปหมดเลยอะตอนนี้ฉันคงต้องไปหาความสนใจกับนุชของฉันก่อนนะยังเหลือการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอีกเยอะเลยอะกว่าฉันจะทำให้นุชของฉันนะกลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งอะโอ้โหนี่ทาสแมวโดยแท้เลยนะคนเนี้ย ดีใจที่ได้เจอพวกคุณทั้งสองคนนะขอให้โชคดีกับนุชด้วย bye บอสเหมียวไม่ตอนนี้ฉันไม่ใช่บอสเหมียวแล้วฉันเป็นรองบอสต่างหากล่ะ โอเคน่าจะเสร็จแล้วในส่วนของภารกิจของร้าน figure ตกโตนะฮะเฮ้ยแต่ผมเห็นข้างบนมีของอันเนี้ยจะขึ้นไปยังไงสิเดี๋ยวก่อนนะผมว่าเราน่าจะปีนกล่องอันนี้ขึ้นไปได้นะ นี่กล่องอันเนี้ยเชิบ นี่มันจะไปพาดของได้ยังไงใน1 ล้านมันต้องมีของซ่อนไว้ดิวะนี่ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วไปหลับในปากเขาลูก ไอ้ตกโตนี่มันน่าจะเป็นเหมือนก็อดซิลล่านะฮะแต่น่าจะเป็นพวกดีเหมือนกาเมล่า ในส่วนตรงนี้เคลียร์แล้วแล้วไงต่อซิเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปิดหมวกซื้อหมวกเพิ่มอีกดีกว่าวะเนี่ยผมอยากได้หมวกอุ๋งอุ๋งอ่ะขอได้ไหมเพื่อนอีกา ได้อะไรอ่ะได้หมวกเม่น <laughs> เม่นคือหวีจากธรรมชาตินะฮะอุ้ยเอาก็ได้ดีหมวกเม่นก็ได้อันเนี้ยชึบไหนดูดิ <laughs> น้องกลายเป็นทุเรียนไปแล้วอันนี้เฮ้ยเนี่ยแต่ผมอยากเข้าไปตรงนี้ว่ะเนี่ยมันมีโกอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมจำได้บัดรอบแล้วอะฮะบอลมันน่าจะอยู่ในคลังสินค้านี้นะหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะผมจะต้องหาที่ปีนก่อนอันเนี้ยผมว่ามีแถวเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ปีนได้ปะวะ เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะปีนได้เนี่ยเหมือนจะมีช่องให้ปีนปะ เอาแล้ว เฮ้ยไม่รอดพ้นหรอกนะสายตาของเจ้าเหมียวตัวนี้น่ะ นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ชัวร์แล้วถ้าเราลงไปข้างล่างแล้วเราจะปีนออกมายังไงวะไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะมีที่ปีนออกมาเพราะว่าถ้าเรามาได้มันก็น่าจะมีที่ปีนออกมานะเฮ้ยมีกล่องให้แอบ ถ้าพอดีเหมียวจะนั่งปลดล็อก achievement นะฮะเข้ากล่องครบ5อันอุ้ยเรียบร้อยนี่แล้วก็อย่าลืมที่จะคุ้ยขยะด้วยอันนี้ ได้ดาบคาตานะดาบน่าจะเป็นดาบของเล่นอ่ะโอ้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 เดี๋ยว เฮ้ยไอ้นกตัวนี้นี่มันเกินไปหรือเปล่าอันนี้มาทำไมซิไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะมาแค่นี้หรอผมว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้นะ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรแล้วเหรอ มีแค่นี้จริงหรอแล้วบอลเหลืองหายไปไหนวะ อะไรกันนี่เราคาดเดาผิดอย่างนั้นหรือบอลมันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอเฮ้ยใช่เป้า หรือมันอยู่ตรงนี้กันเฮ้ยมาว่ะผมว่ามาจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอุ้ยดีนะที่เรายังไม่ยอมแพ้เฮ้ยเหมือนจะมานั่นไงบอลเหลืองโอ้โหอย่ามาแอบอย่ามาแอบอันนี้100แต้มกริฟฟินดอร์อันนี้จัดไปเอาแล้วเราหาเจอไงเนี่ย โอ้โหแล้วอยู่ซะสูงเลยค่ะเอาบอลมาแอบไว้ข้างบนเนี่ยนี่เรียบร้อยไม่ได้แอมเราหรอกนะ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยทีนี้ก็เขี่ยบอลเข้าโกแบบ easy ชึบเรียบร้อยเตะมันเข้าโกเอาว่ะรอบนี้มาปลด achievement ฉ่ำเดี๋ยวก่อนนะเรายังเหลือ quest อะไรบ้างอะเดี๋ยวผมดู quest ก่อนนะ quest หลักก็คือกลับบ้านนะฮะรอแสงอาทิตย์สาดส่องคืออะไรอะอ๋อที่บอกว่าต้องไปเอาขนมปังมาใช่ป่าวะแล้วก็ตามหากิ้งก่า part 3ว่ะผมจำได้ว่ามันยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจนะครับอันนี้นะฮะเหมือนจะเป็นแถวๆตรงโซนข้างบนนะนี่ไงเป็นโซนที่แบบว่าเราจะต้องไปเอาปลาพอดีด้วยนะฮะฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วไปเลยละกันนะฮะเนี่ยแถวนี้เรายังไม่ได้มาเลยนะฮะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ พื้นที่ตรงนี้สวยเดี๋ยวขอเก็บแคปซูลนี้ก่อนนะได้อะไรอ่ะไม่เอาหมวกผลไม้ไม่เอาหมวกผลไม้ไม่เอาหมวกผลไม้ <laughs> โอ้เป็นหมวกที่เหมาะกับการไปเที่ยวที่สุดเลยอ่ะเพราะว่าจะได้ละเห็ดไปไหนต่อไหนก็ได้อ่ะมีคำว่าเห็ดเหมือนกันโอเคช่างเล่นคำเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยไหนขอมาดูดิอันนี้เหมือนจะเป็นที่นอนป่ะ อ้าวพังข้าวของพังศาลเจ้าแล้วก็นอนแผ่เลยนี้อุ้ยเงวนักงีบอีกอันเดียวอะที่หนึ่งที่ว่านี่น่าจะเป็นไอ้ตรงนั้นอะที่น้องแมวตัวนั้นมันนอนอยู่นะฮะแสดงว่าถ้าเราปลดล็อกครบก็น่าจะนี้แหละก็น่าจะได้ achievement มาอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วไปตามหาขนมปังที่ว่ากันเถอะแต่ว่าไปขนมปังที่น้องเขาว่านี่มันเป็นขนมปังอะไรนะขโมยปลาจากชาวประมงอ๋อนี่ไง quest ขึ้นแล้วเหมียวจะต้องหาโดนัทอ๋อโดนัทแต่รอบแล้วน้องไม่ได้หมายถึงโดนัทนี่หรือว่าขนมที่น้องว่านี่มันก็คือโดนัทวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วแมวกินโดนัทเนี่ยนะนี่ไงชาวประมงนะฮะคือเขากำลังจับปลาใช่ไหมโอ้ยนี่ไงนี่ไงเขาเอาปลามาแล้วแล้วไงสิ แล้วเขาก็วางปลาไว้ แล้วปลาก็ร่วง แล้วยังไงต่อแล้วปลาร่วงปุ๊บแล้วเขาก็เก็บ แล้วเขาก็อย่าบอกนะว่าเอาไปปล่อยอ๋อเอาไปเก็บเข้าอันนี้เอาไปเก็บเข้ากล่องเฮ้ยตรงนี้มีตู้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะมีหมวกอะไรขายบ้างอ่ะอุ้ยมีอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะไอ้ขนมของญี่ปุ่นนะที่มันเป็นรูปปลาชื่ออะไรนะจำไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้อ่ะถ้างั้นซื้อเลยแล้วกันนะฮะแล้วคุณอีกาเขาไม่ยอมคุยกับเราเฮ้ยเดี๋ยว จะขายไหมเนี่ยหมวกอ่ะเฮ้ย <laughs> ขายแค่5 เหรียญเอง อ่ะรบกวนด้วยฮะได้อะไรวะเนี่ยหมวกแปะก๊วยโอ้โหโคตรเกลือเลยอันนี้มันไม่ต่างอะไรกับเอาใบไม้มาแปะหัวไม่เอามันไม่สวยอ่ะมันไม่น่ารักอ่ะได้อะไรเนี่ยหมวกซูชิ <laughs> เฮ้ยหมวกซูชิไหนลองใส่ดูดิแป๊บนึงนะเนี่ยไอ้หมวกใบแปะก๊วยที่ว่านี่มันเอาแค่เอาใบไม้มาแปะหัวน้องอ่ะมันไม่น่ารักอ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยแต่ถ้าซูชิน่ารักอยู่ปะ ซูชิเอาซูชิ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยก็ได้นะฮะเพราะว่านี้น่าจะขายถูกอยู่จริงๆก็ซื้อหมดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะแต่ว่าไม่อยากใส่หมดทีเดียวอะนี่ไงมันชื่อหมวกไทยากินะฮะแล้วเราจะต้องขโมยปลาลุงเขาตอนไหนวะตอนที่ปลามันตกมาจากเบ็ดใช่ไหมแล้วเราก็รีบคาบแล้วเราก็รีบวิ่งเหรอลุงตกปลาได้ไหมปลาตัวนี้ผมขอได้ไหมลุงลุงเมื่อไหร่จะตกได้ลุงผมรออยู่นะปลาตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเดินย่องเข้ามาก่อนเชิบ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  เฮ้ยได้ปะลุงเฮ้ยได้แล้วสุดยอดมากลุงเดี๋ยวก่อนนะเก็บ ล่วงล่วงล่วงฟึบคาบเฮ้ยวิ่งหนีเฮ้ยยะหลบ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 ฟุบฟับฟุบฟับ <laughs> ลุงวิ่งตามผมไม่ทันหรอกผมเซียนนักอ้าวลุงไม่วิ่งตามว่ะเฮ้ยใจดีจังทั้งนั้นกินเลยแล้วกันซวบตรงนี้ซะเลยงำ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  <laughs> เรียบร้อยของฟรีใครๆก็ชอบอร่อยเหนียวแล้วถ้าเกิดว่าลุงตกปลามาได้อีกแล้วเราขโมยแล้วเรามากินอีกอะได้ปะเราจะได้หลอดพลังงานเพิ่มไหมผมว่าไม่น่าแล้วมั้งน่าจะเต็มแค่4ช่องมั้งฮะมันจะดูโกงไปนะเนี่ย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตามหาคนถือโดนัทก่อนนะฮะแล้วก็ไปให้น้องแมวที่งีบอยู่ข้างบนนะฮะนี้ ไม่มีคนถือโดนัทแถวนี้เลยครับมีแต่คนถือกระป๋องกับโทรศัพท์โอ้โหแม่งสังคมก้มหน้า จะว่าไปตอนนี้ quest เราก็แค่ตามหาโดนัทใช่ไหมแล้วก็กลับขึ้นบ้านใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้พลังงานเราพอแล้วนะเราน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะฮะนี้แต่ว่าไอ้ quest ของกิ้งก่าเนี่ยสิยังไงมันก็น่าจะเป็นร้านขนมป่ะแต่ใน map มันมีร้านขายขนมด้วยหรอมันมีร้านขนมอยู่ตรงไหนวะคงไม่ใช่ร้านคุณยายหรอกผมว่านะเพราะว่าร้านคุณยายไม่มีตู้กระจกเลยอะแถมไม่มีขนมด้วยมีแต่ผักกับผลไม้ เอา <laughs> คุณผู้ชมเชื่อไหมผมไม่ได้ตั้งใจเนี่ยผมแค่จะปีนขึ้นมาเก็บไอ้เหรียญวิบวับเฉยๆเว้ยอ๋อไอ้ตู้ที่ว่านี่คือเครื่องกดน้ำอ๋อโอเค get แล้วผมก็เข้าใจว่ามันเป็นไอ้ร้านขายขนมพวกแบบเหมือนแบบร้านเบเกอรี่อ่ะ ตู้กระจกใส่ขนมเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นตู้กระจกที่มันเป็นโชว์อยู่หน้าร้านอ่ะของพวกร้านเบเกอรี่อ่ะ โอ้แสดงว่าก็มาไม่ไกลมากนี่หว่าเพราะว่าตอนแรกเขาอยู่ตรงนู้นนะฮะสวัสดีครับคุณกิ้งก่า <laughs> เอาละมาลองคิดอย่างเป็นเหตุผลกันดูบ้างนะเจ้าไม่สามารถใช้แว่นอินฟราเรดในการหาข้าได้เพราะข้าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะและเจ้าเองก็ไม่ได้สวมแว่นอยู่ด้วยอ่ะและเจ้าก็ดูไม่ใช่ประเภทที่ว่าจะใช้อุปกรณ์ติดตามด้วยนะมีประเภทที่ใช้เครื่องติดตามด้วยเหรอฮะเป็นประเภทที่พบได้น้อยนะและส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษคุณหมายถึงสายพันธุ์พิเศษเหรอข้าหมายถึงธนุกิน่ะหล่อนมีอยู่อันนึงอ่ะและเมื่อปีที่แล้วอ่ะหล่อนก็เริ่มจะติดมันเข้ากับทุกอย่างที่เคลื่อนที่ได้นะอ๋อข้าไม่คิดว่าหล่อนจะเก็บข้อมูลด้วยซ้ำอ่ะหล่อนแค่อยากจะเห็นชุดเคลื่อนที่อยู่บนตัวสแกนนั่นนะแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะพวกอีกาน่ะเริ่มให้บริการปกป้องข้อมูลนะสิบริการอะไรนะพวกมันน่ะจะไปแอบดูเครื่องสแกนของธนุกิแล้วก็ยื่นข้อเสนอในการบอกเราว่ามีเครื่องติดตามติดตัวอยู่หรือเปล่าแลกกับฝาขวดอะยังไงก็ตามนะธนุกิออกมาขอโทษที่ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการคำนี้อีกแล้ว <laughs> คำคุ้นๆนะเนี่ยแป๊บนึงนะแต่ข้าคิดว่าเราจะต้องเอามันกลับมาใช้ ติดตามอะไรแน่ในโปรเจกต์ teleport อะไรนั่นนะเฮ้ยโปรเจกต์ teleport ที่ว่านี่มันที่เราช่วยอยู่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมมันกำลังดำเนินการอยู่เลยอะหล่อนเรียกมันว่า Patchwork อะอ๋องั้นเหรอแล้วมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นหรือเปล่าผลที่ตามมาล่ะ คุณช่วยให้คำนิยามผลที่ตามมาได้ไหมฮะไม่จำเป็นหรอกคำตอบของเจ้าน่ะได้บอกทุกอย่างที่ข้าต้องรู้หมดแล้วอ่ะอ้าวโอ้ข้าเพิ่งจะคิดเกี่ยวกับการพรางตัวขึ้นมาได้แล้วอ่ะข้าต้องลองทำมันเดี๋ยวนี้เลยอ่ะจะเสียเวลาไม่ได้แล้วนะเอาคำใบ้เจ้าไปยังมีอีกเหรอ <laughs> เหล่ากิ้งก่าเคยครองโลกใบนี้และจะมีอีกครั้งจงจำไว้ถึงครานั้นโลกตกโตจะไฉไลที่แห่งใดในร้านค้า จะสาบเจ้าอ๋อน้องจะเติมคำที่อันนี้ไม่ออกใช่ไหมกินเตี๋ยวรอแล้วกันน่ารักดี <laughs> ข้าก็ชอบกินเตี๋ยวนะข้าจะไปกินสักชามในขณะที่รอเจ้ายอมรับกับความพ่ายแพ้แล้วกันนะแต่คำใบ้ของข้าน่ะยังไม่ดีเท่าไหร่อ่ะงั้นเอาเป็นว่าถึงครานั้นโลกโตโตจะไฉไลที่แห่งใดในร้านค้าข้าจะรอโชคดีนะเจ้าเหมียว อ๋อตามหากิ้งก่า EP 4 <laughs> โอเคแต่อันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าคำใบ้ค่อนข้างชัดนะฮะน้องกิ้งก่าเมื่อกี้น่าจะไปรอเราที่ร้านโต๊ะโตเมื่อกี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามหาแล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมขอตามหาคนที่ถือโดนัทก่อนมีไหมอุ้ยคนนี้ใช่ปะวะโดนัทปะอุ้ยโดนัทอุ้ยเก็บขโมยขโมย <laughs> นี่ไงได้โดนัทแล้ว แล้วก็กลับไปหาน้องแมวตัวนั้นนะฮะอันนี้ นี่แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ป่ะ ชึบ เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ กิ้งกิ้ง ทำไมคุณช้างถึงมาสั่นกระดิ่งตอนนี้อ่ะฮะ นั่นเสียงกระดิ่งมื้อเย็นนี่ แล้วก็นั่นเบเกิลใช่แล้ว เย่หลบไปซะทุกคน ฉันกำลังไปแล้วจ้า เฮ้ย เร็ว โอ้โห เดี๋ยว น้องชอบกินโดนัทขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ยิ่งกว่าการนอนอีก โอ้โห เร็วมากเมื่อกี้ ยังกับ The Flash งำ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 ที่นอนเป็นของเธอแล้วเจ้าเหมียว แต่คราวหน้าเธอไม่โชคดีแบบนี้แน่ เอานี่เป็นเคล็ดลับในการนอนงีบทุกที่ทุกเวลานะ แล้วบอกคุณช้างด้วยนะว่าฉันฝากสวัสดี น้องหมายถึงอะไรวะ ถ้าเราคิดว่าใช่ ไม่ว่าตรงไหนก็คือที่นอนนะฮะ กด X งีบ อุ้ยได้นอนแล้ว อุ้ยนอนแผ่เลย เฮ้ยเอาว่า ได้นอนแล้ว achievement ครบแล้วด้วยนะฮะ สบายใจ น้องสามารถกระโดดจากตรงนี้ได้ไหม น้องเป็นสไปเดอร์แมว จัดไปสไปเดอร์แมวลูก ไป ชึบ ไม่มี damage แม้แต่นิดเดียว ความสูงทำอะไรน้องแมวไม่ได้นะฮะนี้ปาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปร้านโต๊ะโตกันนะฮะนี้ ชึบเนี่ย ผมว่าอยู่ร้านนี้ชัวร์ไม่ไปไหนไกลแล้วล่ะนะ เอาจริงแล้วอะประเด็นอยู่ที่ว่าเขาจะซ่อนอยู่ตรงไหน โอ้โห ชัดมาก <laughs> มองจากมุมไหนก็ชัดอันนี้ โอ้โห ชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว งับสวัสดีเพื่อน อักโปรดบอกข้าทีว่าอย่างน้อยเจ้าก็รู้สึกว่าการท้าทายแต่ละอันมันยากขึ้นน่ะ ควรให้กำลังใจเขาดีไหม <laughs> แต่จริงๆมันหาง่ายกับทุกอันเลยอ่ะ ผมอยากจะบอกว่ามันก็เหมือนกันทุกอันน่ะ ผมคิดว่ามันง่ายขึ้นนะ <laughs> เอาไงดี ตอบแบบเป็นกลางแล้วกันนะฮะ อ่ะ แน่ใจนะว่าเจ้าไม่ได้มียานทิพย์อะไรพวกนั้นน่ะ ผมว่าไม่นะ รู้ไหมว่าตอนนี้ข้ากำลังคิดอะไรอยู่อ่ะ เอาชนะการต่อสู้กับโต๊กโตเหรอ ที่ซ่อนตัวที่น่าจะที่ซ่อนตัวนะเนี้ย ฮะ ไม่ ข้ากำลังคิดถึงเรื่องสถานที่ที่ข้าจะไปล่องหนได้ต่างหากล่ะ ไม่ว่าจะทางไหน ข้าก็จะปรับปรุงวิธีของข้าต่อไปนะ จงรับคำใบ้ถัดไปจากพี่ <laughs> ยังมีอีกเลย ก่อนนี้ข้าปานีอ่อนให้ก่อน งั้นมาลองปีนให้สูง เสียดหลังคา ให้เจ้ามาเจอข้าที่สวนดาดฟ้า ตรงที่น้ำไหลออกมาเย็นชื่นใจ ยอดเยี่ยมเลยฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณออกเสียงคำใบ้เสียดยังไงอ่ะ ได้แค่วันนี้แหละนะ ขอให้โชคดี โอ้ยังมีต่ออีกเลย <laughs> ขี้เกียจไปตามหาเนี่ยจะกลับบ้านปะทูอ่ะเดี๋ยวผมขอพักไว้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกม Little Kitty Big City นะผมใน part ที่ 6 นี้นะผมนะ part หน้าผมว่าน่าจะเป็น part จบแล้วนะฮะ อันนี้นะฮะเพราะว่าเหลือแค่ quest ตามหากิ้งก่านะครับ แล้วก็กลับบ้านนะฮะ น่าจะแค่นั้นเลยนะฮะ แถมไม่รู้ด้วยว่า part หน้าจะยาวหรือเปล่านะน่าจะไม่ยาวเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า quest ตามหากิ้งก่ามันสั้นนะผมอาจจะไปหา sub quest เล่นๆทำอีกนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า sub quest มันหมดแล้วหรือยังนะฮะอันนี้นะฮะยังไงก็ตามนะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม